วันนี้เราจะมาสำรวจความเป็นไปได้ที่น่าเหลือเชื่อ และอาจจะฟังดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่จริงๆ แล้วมันมีพื้นฐานมาจากหลักวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคยกันดี เรื่องราวของเราในวันนี้คือ เมื่อแรงโน้มถ่วงหายไปแค่ ห้า นาที ลองจินตนาการดูนะครับ เช้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมา แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้อง แต่ทันใดนั้นเอง ทุกอย่างก็เริ่มผิดปกติ คุณรู้สึกเหมือนตัวเบาขึ้นเรื่อยๆ ข้าวของในห้องเริ่มลอยคว้างอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอน หนังสือ หรือแม้แต่แก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ นี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือสถานการณ์จำลองที่แรงโน้มถ่วงหายไปจากโลกของเราเป็นเวลา ห้า นาที ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมครับ แต่มันจะกลายเป็นหายนะที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า แรงโน้มถ่วงคืออะไร แรงโน้มถ่วงเป็นแรงดึงดูดระหว่างวัตถุสองชิ้นที่มีมวล ยิ่งวัตถุมีมวลมากเท่าไหร่ แรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งมากเท่านั้น โลกของเรามีมวลมหาศาลจึงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างให้คงอยู่บนพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ สิ่งมีชีวิต หรือแม้กระทั่งชั้นบรรยากาศ ทีนี้ลองนึกภาพว่าแรงดึงดูดที่ว่านี้หายไปชั่วขณะ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ ทุกอย่างที่ไม่ได้ยึดติดกับพื้นโลกจะเริ่มลอยขึ้น ไม่ใช่แค่สิ่งของเล็กๆ น้อยๆ ในบ้านของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรถยนต์ ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง และที่สำคัญที่สุด ตัวคุณเอง แต่เดี๋ยวก่อนสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดซะทีเดียว อย่างน้อยก็ในช่วงแรก ๆ เพราะการหายไปของแรงโน้มถ่วงไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะพุ่งกระเด็นออกไปในอวกาศในทันที โลกของเรายังคงหมุนรอบตัวเอง และเราก็จะยังคงหมุนไปพร้อมกับโลกด้วยความเร็วสูง แรงเฉื่อยจะทำให้เรายังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในทิศทางเดิม แต่นั่นแหละคือปัญหา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่บนโลกที่หมุนด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อแรงโน้มถ่วงหายไป คุณจะกลายเป็นเหมือนนักกระโดดไกลที่ถูกปล่อยตัวจากพื้นอย่างกระทันหัน คุณจะลอยขึ้นไปในอากาศ แต่ในขณะเดียวกันก็จะยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกัน และนี่คือจุดที่เรื่องราวน่าตื่นเต้นขึ้น แรงเฉื่อยและความเร็วในการหมุนของโลกจะทำให้เราทุกคนกลายเป็นเหมือนกระสุนที่ถูกยิงออกจากปืนใหญ่ เราจะพุ่งชนสิ่งกีดขวางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่อง เสาไฟฟ้า หรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่ลอยอยู่ข้างๆ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น การหายไปของแรงโน้มถ่วงจะส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศของโลกด้วย ชั้นบรรยากาศที่เคยถูกดึงดูดไว้ด้วยแรงโน้มถ่วง จะเริ่มกระจายตัวออกไปในอวกาศ ส่งผลให้อากาศเบาบางลง และเราอาจจะต้องเผชิญกับภาวะขาดอากาศหายใจ โชคดีที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น เมื่อแรงโน้มถ่วงกลับคืนมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตกลงสู่พื้นโลกอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่าการตกลงมาจากที่สูงด้วยความเร็วขนาดนั้น จะไม่ใช่เรื่องสนุกเลย แต่ถึงกระนั้นการหายไปของแรงโน้มถ่วงเพียงแค่ ห้า นาที ก็อาจจะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อโครงสร้างพื้นฐานและชีวิตของคนมากมาย เรื่องราวนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นจินตนาการที่เกินจริง แต่จริง ๆ แล้วมันทำให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในจักรวาล แรงโน้มถ่วงไม่ได้แค่ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นโลกได้เท่านั้น แต่มันยังควบคุมการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ดวงดาว และกาแล็กซี่ทั้งหมด แล้วถ้าแรงโน้มถ่วงหายไปตลอดกาลล่ะ จักรวาลของเราจะเป็นอย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ครับ